มันรองรับได้ 3,400 ที่นั่ง
ศิลปินรับเชิญมีใครบ้างนะตัวเอง
มีคุณพี่โตศักดิ์สิทธิ์
ครับพี่โตศักดิ์สิทธิ์
โบเมลดา
คุณโบเมลดา
แตงโมแซบเวอร์
แตงโมแซบเวอร์
น้องๆจาก ชิงช้าสวรรค์
นะครับชิงช้าสวรรค์ที่เป็นกระแสเนาะที่แบบ
แชมป์ of the แชมป์
ที่เป็นแชมป์ที่เป็นแชมป์ of the champ มีโรงเรียนไหนบ้างครับ
ปักธงชัย โรงเรียนหล่มเก่า
ครับ
แล้วก็โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็โยธินบูรณะค่ะ
ครับมีน้องๆจาก เริ่มต้นที่จุดประกายก็เหมือนในเพลงวอนปู่ซัมซุงแล้วก็คือ รายการชิงช้าสวรรค์จุดประกายมีความรู้สึกว่าอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักร้องอยากทำงานในวงการนี้ นับวันรอแล้วบางคนไปเฉพาะวันที่25ก็ได้เช่นเดียวกันครับบางท่านไปเฉพาะรอบวันที่26คือคอนเสิร์ตมี2รอบครับ25 26วันละ1รอบนะฮะ17 นาฬิกาของวันที่25แล้วก็17 นาฬิกาของวันที่26คอนเสิร์ตจะอยู่ในช่วงเวลา3ชั่วโมงนะครับ
สอง
แอดมินในเพจ เห็นแอดมินในเพจเต็มแล้วแต่ว่าบัตร 2,000 ก็อยู่ในโซนด้านหน้าเหมือนกันบัตร 2,000 วันนี้ลดเหลือ
ใช่
1,700 บาทบัตร 1,500 บาทลดเหลือ 1,000 บาททุกคนกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยแล้วไปเจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะฮะพี่น้องไปจากต่างจังหวัดก็สะดวกสบายมากแบบคือไปที่เดอะมอลล์มันก็จะมีการซื้อของซื้ออะไรแบบสามารถช้อปปิ้งหรือกินข้าวรอกินกาแฟรอได้
ค่ะ แล้วสำหรับใครที่จองบัตรไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปรับบัตรหน้างานเนี่ยเขาเปิดให้รับบัตรตั้งแต่เที่ยงครึ่งเลยค่ะ
ตั้งแต่เที่ยงที่
เที่ยงครึ่งคือก็แบบก็ถ้าสบายใจก็คือไปรับก่อนแล้วก็กินข้าว เดี๋ยววันนั้นก็จะมีบูธของส้มตำแตงโมไปขายด้วย
ที่หน้าฮอเลย
ใช่ที่หน้าหอแล้วก็คือกินข้าวเดินห้างได้ปกติแล้วก็ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ ก็เริ่มที่จะเข้าหอเข้าไปนั่งรอได้
รวมพลเห็นเพื่อนเห็นพี่เห็นน้อง เห็น หลายๆคน เพื่อนๆในวงการนี่ครับหลายคนจังมือนี่พี่โนดก็บอกว่าเป็นยังไงน้องบัตรขายได้บ่เดี๋ยวไอ้ผ้ามูไปอีกหลายคนอยู่เด้อก็จองบัตรเรียบร้อยขอบคุณมากเลยครับมันเป็น
ขอบคุณมากค่ะ
มันความรู้สึกมันไม่ต่างจากงาน วันเกิดหรืองานนะพูดถึงใช่ไหม
มัน จะบอกว่าไงมัน
ความสำคัญน่ะ
หนูว่ามันคนละอย่างกัน ไม่งั้นเราไม่จัด meeting ก่อนหรืออะไรแบบนี้เด้ คือ meeting มันก็จะเป็น meeting ไง แต่อันเนี้ยคือคอนเสิร์ตอะรูปแบบของคอนเสิร์ตคือมันไม่ใช่คอนเสิร์ตแสดงสดแบบทั่วไปอะทุกคนมันคือ
อ๋อ
การรวม moment ดีๆ รวม
แม่จีที่เยอรมันบอกว่าไม่ได้มีโอกาสไปแต่แม่มอบแม่ซื้อบัตรแจกไปแล้ว10
ค่ะ
ใบอุ้ยแม่
อ๋อค่ะ
10 ใบนี้ก็เป็นเงินหลายบาทนะฮะ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากๆรับบัตรแล้วขอบคุณครับป้าป้ายายซื้อ
แม่แจกแล้วในบ้านเอบี
VIP อุ้ยขอบคุณครับผม เจอกันวันนั้นยังไงก็ต้องมีผมอยู่แล้ว
ส่วนมากอัน จะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกไปต่างจังหวัดแต่ว่าก็สะดวกอยู่ในกรุงเทพนี้ก็มา
พี่ประคองสวัสดีครับพี่สุภาดาพี่บานสิงห์นี่แอน พี่สุภาดาเชิญพี่สุภาดาไปคอนเสิร์ต พี่สุภาดาครับเชิญลูกสาวลูกชายเชิญพี่น้อยไปด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ อืม
ไปคอนเสิร์ตแอนกันวันที่ 25-26 นี้ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ บัตรกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยตอนนี้บัตรเห็นบอกแอดมินเขาลดราคาด้วยวันนี้อยากให้ไปกันเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ไป support กันมันเป็นครั้งแรกของแอนด้วยที่มีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีครั้งต่อไปหรือเปล่านะฮะแต่เราคืออยากจะเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มากัน จะมีผมอยู่ช็อตหนึ่งแน่นอนยังไงก็ต้องมีผมแต่ว่าคือมันเป็นคอนเสิร์ตของแอนผมอยากให้ทุกคนอิ่มในทุกๆความรู้สึกที่มีต่อแอนอรดีได้ฟังเพลงได้อิ่มกับหลายๆ moment ของเรา นะครับ <laughs> นครสวรรค์ก็ไปค่ะพี่สุภดาไปเด้อ นะเจ้าแม่ธุรกิจเมืองสารคามบ้านเรา แต่วันที่24นี่สิได้เจอเพิ่นอยู่ นั่นอะไรกัน ซึ่งกันและกัน ลางานจองบัตรจองที่พักเรียบร้อยเหลือเก็บกระเป๋าค่ะ
เย้
สักกี่พันที่นั่งนะ 3,000
3,400ที่นั่ง
3,400 ที่นั่งนะครับ
ต่อวัน